ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันอีกครั้งนะครับในคลิป 3 รัฐสำหรับค่ำคืนนี้ครับเริ่มสตาร์ทกันที่รัสเซียนะครับ รัสเซียประจำวันศุกร์ที่ 20เมื่อไหร่ไข่ต้มครับที่ 12 เมื่อคืนใครเล่นรัสเซียคงสมหวัง ตั้งใจหมายปองนะครับถอนนอนหลับฝันดีดาวไม่ต้องไปสนใจครับสำหรับเมื่อคืนนะ โอเคครับเมื่อคืนแตกตรงเด้งบนล่างนะครับวันนี้เรามาฟังการวิเคราะห์รัสเซียต่อเนาะ รัสเซียอาทิตย์นี้ผมยังคิดจากตัวปิดนะครับผมไม่ได้คิดจากตัวเปิดใครจะหาจากตัวเปิดรบกวนไปหาเองนะครับต้องขออภัยด้วย รัสเซียวันนี้เด่น 3 8 8 3ครับ ชอบ3มากกว่า8เล็กน้อยถึงปานกลางครับแต่ชอบหมดทั้ง3ทั้ง8ครับ เจาะครับ2 3 4 3 5 3 ชุด8ครับ08เดี๋ยวเอาคู่ของมันดีกว่า0 0 2 3โอเค2 3 0 8 2 8แล้วก็38ครับ เบิ้ลครับ33 88หลักร้อยใส่8นะครับหลักร้อยใส่8ครับประมาณนี้สำหรับรัสเซียเนาะสำหรับรัสเซีย แล้วมาลุ้นกัน5ทุ่มไม่ใช่ครับ4ทุ่ม51นาที แล้วเรามาลุ้นกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้จะอยู่เป็นเพื่อนลุ้นด้วยนะครับขออย่าให้ไปค้างเหมือนวันศุกร์ที่แล้วเหมือนวันศุกร์ที่แล้วนะครับศุกร์ที่แล้วไปค้างดีมันยังดีดกลับมาให้ครับดีมันยังดีดไม่ดีดหายเนาะ ลุ้นกันโอ้โหไปค้างซะได้เด้งบนล่างค้าง ดีครับยังปิดเด้งบนล่างต่อวันนี้เน้นไปที่83เม็ดเดียวนะครับท่านลองมาจับคู่เอาแล้วกันเนาะท่านลองมาจับคู่เอาแล้วกันนะครับ โอเคครับประมาณนี้สำหรับรัสเซียครับใครไม่ชอบเจาะก็วิ่งรูด3ไปนะครับวิ่งบนรูดล่าง3เนาะหรือจะเอา8ก็ได้ผมว่า38คืนนี้น่าจะมาครับน่าจะมา กรณี ปิดบวกนะครับถ้าปิดลบตัวใครตัวมันครับ <laughs> ถ้าปิดลบยังชอบ3อยู่นะครับถ้าปิดลบยังชอบ3โอเคเนาะครับประมาณนี้สำหรับ รัสเซียเดี๋ยวเรามาเจอกันอังกฤษและเยอรมันในคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับ